วันนี้ณองค์การบริหารส่วนตำบลบางตะเคียน อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรี และคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภค ไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและบำรุงขวัญกำลังใจ โอกาสนี้องคมนตรีได้ร่วมประชุมติดตามการเกิดวาตภัย โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี และส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้อง รายงานสถานการณ์ การเกิดเหตุวาตภัยและการช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ในการนี้องคมนตรีได้เน้นย้ำพระบรมราโชบาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างทันท่วงที กรณีเกิดเหตุภัยพิบัติต่างๆและให้ทุกหน่วยงานประสานความร่วมมือให้ความช่วยเหลือดูแลผู้ประสบภัยอย่างทั่วถึง จากนั้นองคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบถุงพระราชทาน เครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี และนายอำเภอเป็นผู้รับมอบ เพื่อเชิญไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่ต่อไป จังหวัดสุพรรณบุรีเกิดวาตภัยตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงปัจจุบัน ครอบคลุมพื้นที่ เก้า อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอเมืองสุพรรณบุรี สองพี่น้อง ศรีประจัน บางปลาม้า อู่ทอง หนองย่าไซ ด่านช้าง เดิมบางนางบวช และดอนเจดี บ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหาย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครัวเรือน หน่วยงานต่างๆได้เร่งให้ความช่วยเหลือ และบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นเป็นที่เรียบร้อย โอกาสนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีไปกล่าวแก่ราษฎรและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ต่อจากนั้นองคมนตรีลงพื้นที่หมู่สองและหมู่สาม ตำบลบางตะเคียน เชิญถุงพระราชทาน เครื่องอุปโภคบริโภค ไปมอบให้แก่ครอบครัวที่ประสบวาตภัย ซึ่งมีผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงอยู่ในความดูแลจำนวน สาม ครอบครัว การได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จากเหตุวาตภัยดังกล่าวส่งผลให้เสาไฟฟ้าในพื้นที่ตำบลบ้านช้าง ตำบลบ้านกลุ่ม และตำบลบางตะเคียน อำเภอสองพี่น้อง หักและล้มจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้น ปัจจุบันการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาสองพี่น้อง ได้ดำเนินการติดตั้งเสาไฟฟ้าใหม่ทั้งหมดเสร็จเรียบร้อย และประชาชนสามารถกลับมาใช้ไฟฟ้าได้ตามปกติแล้ว